มาจอบเบิ่งไอด้ากันนะคะ เนี่ยค่ะ บางทีมันก็จะลุกขึ้นยืน พอยืนแล้วมันก็จะเนี่ยอยู่ในลักษณะนี้นะ เดี๋ยวโอ้ย อ้อยเพิ่งล้างคอกเพิ่งเอาที่นอนมันออกไปตากแดดอะค่ะ ดา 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 ชาปิตะแม่ข้าวกงนิด ชาปิตชาปิต เนี่ยถ้ามันลุกขึ้นยืนอ่ะมันก็จะยืนในลักษณะนี้ ก็คือชอบที่จะเอาหัวนะไปซุก แบบนี้หรือไม่ก็จะซุก ตามมุมอะค่ะพูดง่ายๆอะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม มันถึงจะมี อาการอย่างนี้ค่ะอันนั้นยาของเขาค่ะ ต้องกินยาเช้าเย็น ป้อนอาหารกันเสร็จแล้ว ว่าเดี๋ยววันนี้จะไปดูไอ้ตับไก่แล้วก็เนื้ออกไก่อะค่ะเอามาต้ม แล้วก็มาปั่นให้ละเอียดได้ผสมกับอาหารสัตว์ป่วยนะคะคือมันจะได้มีเขาเรียกอะไรอะสารอาหารเพิ่มขึ้นเพราะว่าตับเนี่ยมันบำรุงในเกี่ยวกับเรื่องเม็ดเลือดอยู่แล้วเนาะ ส่วนเนื้ออกมันก็ให้โปรตีนนะคะ ว่าเดี๋ยวสักพักอะให้หายยุ่งในบ้านก็จะไปแมคโครอะค่ะ ไปหาซื้อของพวกนี้มา ให้กินแต่อาหารอย่างเดียวเขาก็กลัวเขาจะเบื่อค่ะก็จะผสมอย่างอื่นไปบ้างให้มันมีกลิ่นคาวๆเนาะ หรือมันจะอยู่ลักษณะอย่างเงี้ย อ้อยแบบ เช้ามาถึงแล้วแบบพอเปิดประตูมาต้องรีบมาดูไอด้าก่อนมันยังอยู่ไหมวะมันยังหายใจไหม กลัวว่า มันนอนนอนแล้วมันจะไปซะอะไรแบบนี้ไง คือหมอเขาก็ตรวจไอ้นั้นไอ้เขาเรียกว่าอะไรอะ อิเล็กโทรไลต์น่ะเขาก็ตรวจหา ค่าสมดุลในเลือดน่ะ มันก็ไม่เจออะไรที่ผิดปกตินะคะไม่ว่าจะเป็นโพแทสเซียมอะไรแบบนี้ก็คือค่าอยู่ในเกณฑ์ปกติหมดเลย แต่มันก็ไม่ฟื้นตัวสักทีมันก็อยู่ทรงๆอยู่แบบนี้ค่ะ ถามว่ากินไหมเวลาป้อนอ่ะกินแต่ให้กินเองไม่กินต้องป้อน ลุกขึ้นเดินบ้างเล็กน้อยแล้วก็พอยืนก็จะเอาหัวซุกหัวซุนอยู่แบบนี้ ไม่เธอ รู้จะทำยังไง ก็ดูแลประคองกันไปเนาะ ทุกคนก็ช่วยเต็มที่แล้วอ้อยก็เต็มที่แล้วเหมือนกัน ด้า ไปนอนไปด้าไป ไปด้าไป ลุกขึ้นเร็ว ไม่ใช่ว่าพื้นเปียกหมดนะคะส่วนที่แห้งก็มีอ้อยก็ล้างเป็นบางจุดไง ไม่ใช่ว่าล้างหมด เพราะมันก็ไม่ใช่ว่าจะเลอะอะไรมากมาย ก็แค่ว่าเป็นพวก คือยังไงเราก็ต้องล้างอะ แต่ว่าไม่ได้ล้างหมดทั้งกรงก็เหลือที่ไว้เขานอนแต่ว่าแบบ เวลาเขาลุกขึ้นยืนเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ